พึ่งพากันตั้งใจ สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่ การนี้เวลานี้เป็นเวลา ที่เรามาประชุม พร้อมเพรียงกัน เพื่อฝึกฝน กายวาจาใจ ให้เข้าถึงความสงบ กายก็อยู่นิ่งๆวาจาก็ ไม่พูดอะไรเลยในขณะนี้ ใจก็พยายามน้อมสติ ยั่งเข้าไปตามลมหายใจเข้าหายใจออก ให้สติมันยั่งเข้าไปถึงจิต ไปควบคุมจิตไว้ภายใน จิตนี้ถ้าสติยั่งเข้าไปถึงแล้วมันหยุดคิดได้เลย การที่มันคิดไม่หยุดก็เพราะสติมันยั่งเข้าไปไม่ถึง ควบคุมไม่ได้ มันจึงได้คิดไม่หยุดไม่หย่อนเลย มันไม่ใช่เพราะเรื่องอะไรให้เข้าใจ ตามปกติของจิตนี่มันก็ต้องคิดถึงเรื่องราวต่างๆเป็นธรรมดา อยู่อย่างนั้นแหละ แล้วทีนี้การที่ เราจะหยุดคิดลงไปได้นั่น ก็เมื่อสติเนี่ยมันยั่งเข้าไปถึงจิตได้เลย เมื่อสติมันยั่งเข้าไปถึงจิตแล้วมันหยุดคิดได้ ลองทำดู ต่างคนต่างต้องทำ ถ้าเราไม่ทำ กิจเกี่ยวกับ การอบรมฝึกฝนจิตใจนี้แล้ว ก็ไม่ทราบว่าเราจะไปทำอะไรอ่ะในพระพุทธศาสนานี้นะ ก็ให้คิดดูให้ดี กิจอันสำคัญที่สุดก็คือการฝึกฝนอบรม กายวาจาจิตนี้เอง ไม่ใช่ว่า มันจะมีกิจธุระอื่นใดที่ สำคัญกว่านี้ไม่มีในพุทธศาสนานี้ ก็พระศาสดา ที่พระองค์เจ้าได้ทรงตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณนั้น ก็เพราะว่าพระองค์สละราชสมบัติ ออกไปบวชแล้วก็ฝึกกายวาจาใจของพระองค์ ให้สงบระงับจากกิเลสบาปธรรม อันหยาบหยาบต่างๆไปทีแรกนี้นะ ต่อไปก็เพียรพยายามระงับกิเลสอย่างกลาง ต่อไปก็เพียรพยายามระงับกิเลสอย่างละเอียดสุขุม ให้มันหมดไปสิ้นไป ก็จึงได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ อันนี้พวกเราที่เป็นบริษัทของพระองค์เนี่ย ก็ต้องให้พากัน รู้จักความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้า พระเจ้า ทรงมุ่งหมายที่พระองค์เสด็จออกบวชก็เพื่อละกิเลส ให้หมดสิ้นไป ทีนี้ เมื่อตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณแล้ว มาทรงแสดงธรรมที่พระองค์เจ้าตรัสรู้แจ้งแล้วนั้นให้ พุทธบริษัททั้งหลายฟัง ก็เพื่อให้พุทธบริษัททั้งหลายจำเอา อุบายธรรมะของพระองค์แล้วไปประพฤติปฏิบัติตาม ฝึกให้เป็นไปตามที่พระองค์เจ้าแนะนำสั่งสอนนั้น เนี่ยจุดประสงค์ที่พระองค์เจ้าทรงแสดงธรรม โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายนะ ไม่ใช่ว่าแสดงให้ฟังเพลินเพลิน สนุกสนุกไปเฉยๆอย่างนั้นไม่ใช่ ทรงชี้แนวทางปฏิบัติให้การที่บุคคลจะละกิเลสบาปธรรมได้ต้องปฏิบัติกายวาจาใจของตนอย่างนี้อย่างนี้ นี่ถ้าไม่ปฏิบัติอย่างนี้นั้น จะละกิเลสบาปธรรมต่างๆไม่ได้เลย เช่นอย่างว่า ผู้ที่ไม่เพียร ละความโลภออกจากจิตใจอย่างนี้นะมันจะให้ทานไม่ได้เลย เมื่อให้ทานไม่ได้ก็ไม่ได้บุญจากการให้การบริจาคทานนั้น แต่นี้ผู้ใดยังมีความโกรธหนาแน่นอยู่ในใจ ไม่เพียรพยายามละความโกรธไม่เห็นโทษแห่งความโกรธอันนั้น ไม่เพียรละมันให้เบาบางไว้จากจิตใจ เช่นนี้ผู้นั้นจะรักษาศีลให้มั่นคงไปไม่ได้เลย อย่างนี้แหละ เพราะว่า บุคคลผู้มีความโกรธอยู่ในใจเนี่ย มันก็พอใจแต่ในการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนั่นแหละ ลักษณะอาการแห่งความโกรธมันเป็นอย่างนั้น มันขาดจากความเมตตา เมื่อความโกรธเกิดขึ้นแล้ว ความปรารถนาที่จะให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเป็นสุข โดยทั่วกันไม่มีในจิตใจของผู้นั้นเลย เออเป็นอย่างนั้น ผู้ที่มีเมตตากรุณานะเพราะว่าระงับความโกรธออกจากจิตใจถึงแม้ยังละไม่ขาดก็ตาม แต่ว่าโดยอาศัยสติสมาธิ นั่นแหละ ครอบงำจิตใจไว้ จิตใจสงบลงไปกิเลสเหล่านี้มันก็สงบตัวลงไป มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ทีนี้ ตอนที่จะถอนรากถอนโคนของกิเลสเหล่านี้ออกได้ก็มาเจริญวิปัสสนาปัญญาให้เกิดขึ้น มันก็เป็นอย่างนี้แหละมาพิจารณาให้เห็น โทษแห่งความยึดถือของจิตใจนี้ เพราะใจนี่ไปยึดถือขันธ์ทั้งห้าอันนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนแล้วนี่แหละเป็นบ่อกเกิดของความโลภความโกรธความหลง ต่างๆนะเกิดจากความยึดถือเนี่ย เมื่อวิปัสสนาญาณบังเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะเบื่อหน่ายในความยึดถืออันนั้น เพราะมันเต็มไปด้วยทุกข์ด้วยโทษ นี่แหละเมื่อมันเบื่อหน่ายมันก็คลายความยึดความถือออกได้ มันจึงสามารถที่จะถอนรากเหง้าของความโลภความโกรธออกไปได้ นี่เป็นอย่างนี้ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เนื่องมาแต่จิตใจมันหลงมันเมามานับชาติไม่ถ้วนแล้วนี้ ดังนั้นเมื่อเรามาไม่มาฝึกให้มันสงบระงับแล้วมันจะเกิดปัญญาได้อย่างไรอ่ะ จิตนี่ตกเป็นทาสของกิเลสนั่นมานานเหลือเกินนี่ ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพละล่วงแล้วมานะ ลองนึกทบทวนดูให้ดี บัดนี้นะเมื่อเราเกิดมาในชาตินี้นะ ถึงแม้ว่าจะมีกิเลสตัณหาติดสอยห้อยตามอยู่ กิเลสส่วนที่เป็นบุญกุศลก็มี เออ มันมันก็ชักจูงให้จิตใจนั่นทำบุญทำทานรักษาศีลไปตามมีตามได้ อานิสงส์ทานอานิสงส์ศีลเหล่านั้นแหละ เออ อานิสงส์ฟังธรรม หมู่นั่นแหละ ติดสอยห้อยตาม มาอำนวยผลให้ในชาตินี้ ให้เราได้มาสนใจในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วยินดีประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนั้น ถึงแม้กิเลสมันจะยังมีอยู่ ไอ้กิเลสส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลมันก็มีเรื่องมันนะ มันไม่ใช่มีแต่กิเลสที่จะก่อให้เกิดบาปให้ทำบาป ทุกอย่างไปเลยไม่ใช่นะ กิเลสให้เป็นบุญเป็นกุศลก็มี ให้เข้าใจอย่างนั้น คือบุคคลสร้างบุญบารมี ยังไม่เต็มบริบูรณ์ตราบใดแล้ว กิเลสนี่มันมีอยู่ตามนั่นแหละแม้บุคคลจะสร้างบุญกุศลมากมาย อย่างไรก็ยังมีกิเลสติดตามไปอยู่นั่นแหละ แต่ว่า กิเลสที่ติดตามผู้นั้นไปมันทั้งเบาบางไปแล้ว คนที่สั่งสมบุญมากๆเข้าไปแล้ว ไอ้กิเลสส่วนที่จะเป็นบาปอกุศลนั้นมันคงระงับลงไป มันก็มีแต่กิเลส ซึ่งไม่สามารถที่จะปั่นจิตให้คิดทำบาป ทำกรรมต่างๆได้ กิเลสเพียงแต่ว่า ดลบันดาลให้จิตใจนั้นคล้องอยู่ ในโลกนี้ หรือว่าคล้องอยู่ในโลกหน้า อันนี้แหละเรียกว่าท่านกล่าวว่ากิเลสชั้นกลางหรือชั้นละเอียด มันก็ให้คล้องอยู่อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้ที่มาละกิเลสบาปธรรมอันหยาบ ช้าลามกต่างๆนั้นออกไปจากกายวาจาใจได้แล้ว หากว่าไปหยุดนิ่งอยู่เสีย ไม่พยายามบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติให้สูงขึ้นไป เช่นนี้แล้ว ใจนี่มันก็จะหวนกลับไปหากิเลส บาปธรรมอันอย่างหยาบนั้นอีก ดังนั้น พระศาสดาจึงได้ทรงสั่งสอน ให้เจริญสมถวิปัสสนาต่อไป เมื่อผู้ใดชำระกายวาจาของตนให้บริสุทธิ์จากบาปจากโทษแล้วนะ มันก็ เหมาะสม ที่จะเป็นภาชนะทอง รองรับเอาบุญเอากุศลอันเกิดจากสมาธิเกิดจากการเจริญปัญญาวิปัสสนานั้น เหมือนอย่างภาชนะที่เขาทำ หล่อหลอมด้วยดีด้วยโลหะเงินบ้างโลหะทองคำบ้าง อย่างนี้แหละ มันก็เหมาะสมที่จะเป็นที่เก็บของ แก้วมณีโชติหรือว่าแก้วผลึก เงินทองของมีค่า ต่างๆหมดนั้นนะ ก็ต้องเก็บไว้ในพระอบ อันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนั้นแหละ มันก็จึงสมดุลกัน อันนี้ฉันใดบุญกุศลอย่างสูงขึ้นไป ที่จะมีอยู่ในจิตใจของผู้ใดได้ใจของผู้นั้นต้องสะอาด ปราศจากบาปธรรมต่างๆผ่านการชำระบาปมาแล้วจิตอย่างนั้นนะ มันก็จึงทรงไว้ซึ่งคุณธรรมมันสูง เช่นทรงไว้ซึ่งสมาธิธรรม ทรงไว้ซึ่งปัญญาธรรม นี่แหละ เราจะทำกิจธุระอะไรต่ออะไรนี่ อาศัยสมาธิธรรมนี่แหละ เออเป็นกำลังใจ ให้ทำธุรกิจการงานต่างๆ ทั้งที่เป็นส่วนรวมก็ดีเป็นส่วนตัวก็ดี อันจะทำการงานต่างๆมันสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ นั่นต้องอาศัยสมาธิกับปัญญานี่เอง สมาธิกับปัญญานี่เอาเอาไปใช้ในทางโลกก็ได้นี่ เออทำไมจะเอาไปใช้ไม่ได้ล่ะ เพราะเรายัง บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานก็ไม่ได้ยังไปสวรรค์ก็ยังไม่ได้ก่อน ยังอยู่ในโลกนี้ก็ต้องสังคมกับคนในโลกนี้ นี่นะ เมื่อเราสังคมกับคนในโลกนี้ เราไม่มีคุณธรรม อันดีงามอยู่ในใจเป็นกำลังอย่างว่านี่แล้ว ใจนี้ก็ต้องหวั่นไหวไปตามสังคมคมนั่นนั่น เพราะเรื่องกระทบกระทั่งมันมีอยู่ถมไป การเข้าสังคมนี่นะ เรื่องที่จะกระทบกระทั่งให้จิตใจวุ่นวายเดือดร้อนต่างๆนี่มันมี วันนี้ผู้ใดได้บำเพ็ญ สมาธิภาวนา บ่อยๆเข้าไปจิตใจมันเข้มแข็งมันสงบนี่ มันตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณได้อย่างนี้นะ มันก็ไม่หวั่นไหวไปตามเหตุต่างๆที่มันอยู่รอบข้างนั่น เรื่องอะไรกระทบกระทั่งมามันก็ไม่หวั่นไหวตาม เพราะมันมีบุญมีคุณเป็นเครื่องอยู่ มีสติสัมปชัญญะประคับประคองจิต ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณนั้นเสมอไป นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าไม่ควรที่จะไปอ้างโน้นอ้างนี้บางคนอ้างแหละ ฉันไม่มีเวลาจะทำสมาธิภาวนาเพราะ มีธุรกิจการงานภายนอกนี่มากมายเหลือเกิน เช่นพวกพ่อค้าพาณิชย์ ต่างๆนี้ยิ่งอ้างใหญ่ ไม่มีเวลาเลยมีแต่คิด อ่านการงาน เรื่องการค้าการขายอยู่อย่างนั้น ถ้าไม่คิดอย่างนี้มันก็จะเสียหายจริงๆ อะไรหมู่นี้แหละ แล้วก็อ้างนั้นแล้วก็เลยไม่สนใจในการทำสมาธิภาวนาเลย อันนี้ไม่ถูกต้องการที่คิดอย่างนั้นนะ คิดอย่างนี้ดีกว่า คิดว่าเราจะฝึกหัดจิตใจนี้ให้สงบให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อจะได้ไปต่อสู้กับการงานต่างๆ ที่เรากำลังดำเนินอยู่ จะมิได้เดือดร้อน จะมิได้หวั่นไหวเป็นทุกข์ไปตาม กิจการงานอุปสรรคของการงานบางสิ่งบางอย่าง ก็สามารถที่จะแก้ไขให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดี เพราะคนเราถ้าหากว่ามีใจตั้งมั่นแล้วปัญญามันมีพร้อมแหละ นึกคิดอะไรขึ้นมาอย่างนี้เรื่องนั้นก็ปรากฏเด่นขึ้นมาเลยถ้า คนมีสมาธิเป็นฐานที่ตั้งอยู่แล้วนะ พอนึกคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเรื่องนั้นก็กระจ่างแจ้งขึ้นในใจทันที นี่ การที่ใจเห็นแจ้งอย่างนั้นนะท่านเรียกว่าปัญญา อย่างนี้แหละ ฉะนั้นอันปัญญาเหล่านี้สมาธิเหล่านี้นะ เอาไปใช้ได้เลย ทำนาทำสวนก็เอาไปใช้ได้ทำการค้า ทำราชการงานเมือง ทำการช่าง ทำการเป็นหมอ เยียวยารักษาคนไข้หมู่นี้ ยิ่งต้องการสมาธิ ปัญญามากทีเดียวแหละพวกหมอ เกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคของผู้เจ็บป่วยทั้งหลาย ถ้าใจไม่แน่วแน่แล้วจะวินิจฉัยโรคต่างๆไม่ค่อยได้เลย อันหมู่นี้นะให้พึ่งพากันเข้าใจ ไม่ใช่ว่าการเจริญสมาธิปัญญา หมู่นี้นี่เพียงแต่มุ่งว่าจะละกิเลส ให้ขาดหมดไปจากจิตใจอย่างเดียวเท่านั้น จะเอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยอย่างนี้ไม่ได้หมายอย่างนั้น ถ้าเช่นนั้นน่ะ ท่านผู้เป็นพระโสดาบันก็ยังครองเรือนอยู่เยอะแยะในครั้งพระพุทธเจ้านั่นน่ะ ท่านก็จะเสื่อมไปแล้วสิ เออ พระโสดาบันเช่นอย่างนางวิสาขาอย่างนี้นะ อนาถาบิณฑิกเนี่ย เป็นพ่อค้าแม่ค้าใหญ่เลยทีเดียว เพราะเป็นเศรษฐีเนี่ยทำการค้าอะไรก็ค้ามากขายหลาย ท่านก็เอากำลังของสมาธิปัญญานี่แหละไปใช้ ทำการค้าการขายหาเงินหาทอง ได้มาแล้วก็บำรุงครอบครัวบ้างแล้วก็ทำบุญถวายทานใน พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบ้าง ทนุบำรุงวัดวาศาสนาไป นี่ เพราะฉะนั้นแหละ การทำการงานที่ปราศจากโทษเนี่ย จึงชื่อว่าเป็นทางมรรคทางผลทางหนึ่ง ที่ท่านเรียกว่าสัมมากัมมันโต การทำการงานชอบ นี่ไม่ใช่ว่า เป็นคุณธรรมอันต่ำๆนะ บุคคลผู้ทำการงาน ด้วยความชาญฉลาด ปราศจากบาปประธรรมกรรมอันชั่วต่างๆหมดนี้นะ ถือว่าการงานที่ทำไปนั้นคนเรานี้ถ้าหากว่า มีจิตเจตนาไม่ไม่เป็นศีลไม่เป็นธรรมแล้ว ไม่ว่าการงานใดแหละ มันก็ มันก็เกิดเป็นโทษได้เหมือนกันแหละ อย่างเช่นทำนาอย่างนี้นะ ก็ไปแย่งเอาแดนนาเขา อย่างนี้ มันก็จิตเป็นอกุศลขึ้นมาแล้ว อย่างนี้แหละ ถ้าหากว่าไม่ไปแย่งเอาแดนนาเขา แล้วอย่างนี้ นาตนมีแดนอยู่ตรงไหนติดต่อกับใครที่ไหนแล้วก็ทำอยู่ใน แดนของตนเองนั่นไปอย่างนี้มันก็ไม่เกิดโทษอะไรอะ อย่างนี้แหละ แม้ทำสวนก็เหมือนกันนะ ถ้ามีจิตคิดเป็นอกุศลแล้วมัน มีหนทางแย่งชิง เอาของผู้อื่นมาเป็นของตนอยู่นั่นแหละ ดังนั้นจึงว่า มันขึ้นอยู่กับ จิตดวงเดียวนี่แหละ ถ้าจิตนี่เจตนาเป็นอกุศลแล้วการทำการพูดอะไรลงไปมันก็เป็นบาปอกุศลไปพูดง่ายๆถ้าหากว่าจิตดวงนี้มัน ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ สม่ำเสมอด้วยดีแล้วอย่างนี้ มันแม้จะทำการงานอะไรทั้งทางโลกทางธรรมก็ดี จะพูดจาปราศัยเกี่ยวกับการงานทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดี หมู่นี้มันก็เป็นไปในทางดีทางชอบทั้งนั้นเลย ไม่เสียหายเลย เพราะว่าการทำการพูดของผู้มีคุณธรรมอยู่ในใจอย่างนั้นมัน มันมีสติสัมปชัญญะกำกับไปทุกระยะทุกเวลา มันรู้ผิดรู้ถูกอยู่ตลอดไป เมื่อมันรู้ว่านี่มันมันจะผิดอย่างนี้มันก็ไม่ทำไม่พูดซะ เมื่อรู้ว่าอย่างนี้ถูกต้องไม่ผิดก็ทำไปพูดไป อันสติปัญญาตอนนี้นะมันไวที่สุดแหละ ถ้าไม่ไวแล้วไม่ทันนะไม่ทันกับความคิด เป็นอย่างนั้น มันไม่ทัน ดังนั้นแหละ การที่เรามาฝึกหัดสมาธิภาวนาอะไรหมดนี้ก็ฝึกสติสัมปชัญญะเนี่ยมันแก่กล้า ให้มันเข้มแข็งให้มันว่องไว เช่นเราหัดโน้มสติเข้าไปภายในจิตอย่างนี้นะ โน้มเข้าไปให้มันถึงจิตได้จริงๆอย่างนี้ เมื่อเราหัดโน้มเข้าไปบ่อยๆสติมันยังเข้าถึงจิตทุกครั้งทุกครั้งไป ควบคุมจิตได้อย่างนี้ เมื่อเวลามีเหตุอันสำคัญอะไรกระทบกระทั่งมาสติมันก็วิ่งเข้าหาจิตได้ทันที ห้ามจิตได้ เรื่องที่ควรจะให้เกิดความโลภความโกรธความหลงความมัวเมามันก็เกิดไม่ได้ปะนี้ มันก็ไม่เกิดขึ้นในจิตใจของผู้นั้น เพราะว่าผู้นั้นมีสติควบคุมอยู่ ควบคุมจิตอยู่ เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ได้ดีไม่หวั่นไหวแล้วมันก็มองเห็นหนทางแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น จะ เรียกว่าแก้ไขไปในโดยในทางสันติ ไม่ใช่แก้ไขไปในทางที่ให้เกิดบาปเกิดโทษต่างๆ อันหมู่นี้นะ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยผู้ใดบำเพ็ญให้เกิดให้มี ขึ้นในตนแล้วเอาไปใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกสมัยทุกกาลเลย เรียกว่าใช้ดำรงชีวิตให้เป็นอยู่อย่างสันติ เรียกว่าเป็นอยู่อย่างที่ไม่ไม่ได้ทำบาป เป็นบุคคลที่เว้นจากบาปได้ เมื่อผู้ใดรู้แจ้งในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ดังนั้นแหละผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาทั้งหลายนะ ให้พึ่งพากันพิจารณาเหตุผล ดังที่พรรณนาให้ฟังมานี่ เมื่อเห็นตามแล้วก็พึ่งพากันตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท ความไม่ประมาทในที่นี้ก็คือพยายามมีสติสัมปชัญญะ กำกับความประพฤติทางกายวาจาใจเนี่ยอยู่เสมอเสมอไป อันนี้มันมีสมาธิเป็นหลักเนอะ ให้ให้เข้าใจ ถ้าหากว่า สมาธิถอนซะแล้วไม่ไหวจริงๆรักษากายวาจาก็ไม่ ไม่ดีรักษาไม่ได้ ดังนั้นน่ะ เรื่องสมาธิเนี่ยสำคัญต้องพยายามรักษาไว้ให้ได้ ในอิริยาบถทั้งสี่เนี่ย พยายามรักษาจิตให้ตั้งมั่นอยู่เสมอ จิตจะตั้งมั่นอยู่ได้ก็เพราะอาศัยสตินั่นแหละอย่างเข้าไปประคับประคอง สัมปชัญญะนั่นก็คือตัวปัญญา เมื่อสติระลึกได้สิ่งนั้นแล้วอย่างนี้ สัมปชัญญะมันก็รู้แจ้งในเรื่องนั้นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรปรวนไปในท่ามกลางแตกดับไปในที่สุดเหมือนกันหมดเลย มันไม่มีเกิดมีดับแต่สิ่งที่มันไม่เกิดเท่านั้นแหละ ให้เข้าใจ ถ้าสิ่งใดถ้าปรากฏว่ามันมีเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นที่จะไม่ดับไปไม่มีเลย นี่สัมปชัญญะมันกำหนดรู้ได้ รู้ไปตลอดถึงว่ามันไม่ใช่ของตนนะ ถ้าถ้าเป็นของตนมันก็ต้องบังคับได้ มันก็ต้องเป็นไปตามใจหวัง นี่สัมปชัญญะเนี่ยเมื่ออบรมมากเข้าไปมันก็กลายเป็นปัญญาไป นี่การที่มีสติประคองจิตไว้ ให้ตั้งมั่นอยู่ได้นั่นนั่นแหละจิตเป็นสมาธิ ให้เข้าใจ การที่จิต สามารถรู้ แจ้งในอารมณ์ต่างๆที่กระทบกระทั่งมา ทางตาเป็นต้นในขณะนั้นๆอันนั้นแหละคือวิปัสสนา นี่ พอรู้แจ้งตามเป็นจริงแล้วไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น ไว้ รูปมากระทบตาอย่างเนี้ยจิตไม่ยึดมั่นแล้วรูปนั้นสัญญาในรูปนั้นมันก็ดับไป เสียงมากระทบหูเนี่ย เมื่อจิตไม่ยึดถือในเสียงนั้นแล้ว สัญญาในเสียงนั้นมันก็ดับไปเป็นต้นเหล่านี้แหละ มันสำคัญอยู่ที่จิตนี่ห้ามจิตได้ จิตตั้งมั่นลงได้ นี่สำคัญมาก ให้พากันใส่ใจเรื่องนี้ให้มาก สังเกตจิตใจของตนให้ได้ ว่าใจเรามันหล่อแหละหรือมันหนักแน่นอันนี้ทุกคนต้องรู้เรื่องตัวเอง จะให้ผู้อื่นรู้ให้ไม่ได้ เมื่อใครรู้ว่าจิตตนนี้ยังหล่อแหละอยู่ ยังไม่หนักแน่นพอเนี่ยเอาก็ พยายามเพ่งเข้าไปแหละ อาศัยการเพ่งนี่แหละทำให้ใจมีกำลังเข้มแข็ง ไม่หล่อแหละ เพ่งเข้าไปภายในมันจะ ทุกขเวทนาเกิดขึ้นอย่างไรก็อดทน ไม่ย่อท้อ อย่างนี้นะ สู้นี่ เพื่อเราจะฝึกจิตนี้ให้มันเข้มแข็ง ถ้าหากว่าเรากลัวต่อทุกขเวทนา กลัวต่อความกระทบกระทั่งอะไรต่ออะไรอยู่นั่นแหละ ใจเข้มแข็งไม่ได้เลยจะเป็นคนหล่อแหละอยู่นั่นแหละเรื่อยไปเลย ถ้าใจหล่อแหละนั้น เดี๋ยวก็ หมุนไปความรักได้รวดเร็วมาก เมื่อพบสิ่งที่ควรจะ สิ่งที่น่ารักก็ หมุนไป ตามความรักนั่นได้อย่างรวดเร็ว เมื่อไปเจอเรื่องที่น่าเกลียดน่าชังเอาจิตใจก็หมุนไปทางเกลียดชังนั้นได้ไว เนี่ยเรียกว่าใจเราแหละมันเป็นอย่างนั้น อันคนเรานะมันพ้นทุกข์ไปไม่ได้อยู่ในโลกอันนี้ก็เพราะใจมันหล่อแหละนี่แหละให้เห็นโทษของมัน เออ ผู้ใดเห็นโทษอย่างนั้นแล้วก็ทำความเพียรที่เพ่งเข้าไป อย่าไปย่อท้อเลย เพ่งไปเพ่งมา จิตนี่เมื่อมันถูกเพ่งเข้าไปมันไม่มีโอกาสจะได้คิดส่งสายไป ภายนอกแล้วมันก็สงบลงได้เออ เนี่ยฌานังแปลว่าเพ่งนี่ คำว่าเข้าฌานคำว่าเข้าฌานนั่นคือเพ่งจิตนี้เองแหละ เออ เพ่งแล้วพินิจไปพร้อม นี่นะ เพ่งแล้วเพ่งเข้าไปนี่ก็เห็นอารมณ์คือความคิดความนึกต่างๆนี่มันเกิดดับไปเกิดดับอยู่นั้นไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลยความคิดความนึกต่างๆความจำความหมาย อะไรหมดนี้นะ ไม่มีอะไร ยั่งยืนสักอย่างเดียว เรารู้เราเห็นในขณะเพ่งอยู่นั่นแหละ เมื่อเห็นอยู่นั่นแล้วจิตใจมันก็คลายแล้วไม่ยึดไม่ถือเลย ใจที่เคยยึดเคยถือเรื่องราวต่างๆมาแต่ก่อนนั้นมันก็วางได้ พอมันเห็นมันไม่มีแก่นสารอะไรนี่มันเกิดมันดับอยู่นี่ แล้วจะไปยึดให้โง่ไว้ทำไมอ่ะ นี่เตือนตนเข้าไปสิ ยึดไว้มันก็เป็นทุกข์เปล่าๆอย่าไปยึดถือมันเลยตัวเองสอนตัวเองเข้าไปอย่างนั้นนะ เพียรสอนตัวเองเข้าไปอยู่นั่น แน่นอนแหละ มันต้องวางได้ มันต้องวางได้ มันต้องอาศัยความเพียรนะใครจะทำให้ใครไม่ได้เนี่ยเรื่องหมู่นี้นะ ทุกคนต้องทำเอาเอง ใครไม่ภาคเพียรสอนตัวเองฝึกตัวเองเข้าไปคนนั้นก็พ้นทุกข์ไม่ได้ จะให้คนอื่นช่วยไม่ได้เลยทางพ้นทุกข์ของจิตใจนี่ ไอเราช่วยกันเรื่องเงินเรื่องทองเข้าของวัตถุต่างๆภายนอกนั้นเราช่วยกันได้ แต่การที่มาช่วยหยิบยกกิเลสออกจากจิตใจของคนเรา ให้ได้กันนี่ไม่ไม่มีทางไม่มีใครช่วยใครได้เลย มีแต่ตัวใครตัวมันเท่านั้นแหละ ดังนั้นน่ะ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็พึ่งพากัน จำหลักปฏิบัติอันนี้โดยเฉพาะนี่ไว้ให้ให้มันมั่นคง โดยเฉพาะเรื่องการเพ่งจิต การเข้าน้อมสติเข้าไปควบคุมจิตเนี่ย อันนี้สำคัญมาก แม้บุคคลใดที่เจริญกรรมฐานอะไรอะไรก็ช่างแหละ ถ้าหากว่าไม่เพ่ง สติเข้าไปให้ถึงจิตควบคุมจิตไม่ได้แล้วกรรมฐานเหล่านั้นก็ไม่สำเร็จประโยชน์อะไรเลย นอนนึงก็พลิกไปในเรื่องอื่นเนี่ย เอ้า สมมุติว่าเพ่งดูกระดูกอย่างนี้นะ เพ่งไปนอนหนึ่งจิตพลิกเราไปเห็นสิ่งอื่นภายนอกนู่นอย่างนี้นะ นั่นแหละเรียกว่ากรรมฐานมันไม่สำเร็จไปได้ เมื่อจิตมันไม่เข้มแข็งแล้ว ดังนั้นแหละให้พึ่งพากันหัดเพ่ง ให้ใจเข้มแข็งตั้งมั่นลงไปด้วยดี ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้